ติดต่อยากจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวมานี่ทำไมอะบอกให้โทรมาไง
พี่
ฮะ
เอาไส้ถั่วสามกระบอกเลย
สั่งสั่งก็บอกนี่เลยใส่ถุงไปเลยแม่ก ไอ้บ้าไม่ใช่ข้าวหลามหนองมน
อะไรอ่ะ
กระบอก
อันนี้
สูงกลางต่ำ
อย่างนี้ จะร้องเพลงอะไร
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ได้จะพูดอะไรก็ไม่เต่าต่อโอ้ไม่ชอบทำ เดี๋ยวต้องเป่าแอลกอฮอล์หน่อยต้องเป่าแอลกอฮอล์
แล้วไปจับลุงโทนี่ทำไม
ได้
ไม่ใช่ไอ้แดง
เฮ้ยเดี๋ยวนะก็เองมาทำไมกันเนี่ย
เอาจ่า
ไง
มันต้องมาเคลียร์กันแล้วนะเนี่ย
เสียงเบา
ผมเองก็จ่ายเงินเนี่ยให้กับจ่าไปทั้งหมดแล้วนะเออ
มีอะไรกันจ่ามีอะไร
ไม่มีอะไรครับอันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์
จ่ายงงจ่ายเงินอะไรเมื่อกี้ได้ยิน
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่มีนะ
ส่งแชร์เขาเล่น
อ่าโอเคโอเคเคลียร์
ขับรถผ่านด่านไปอาจารย์ยังโดนตรวจเลย
ไปไปด่านไหนมา
ฮะ
ไปด่านไหนมา
รัชดาพระรามเก้าเสียทุกด่านเลย
มึงไปจ่ายค่าด่านมึงไปจ่ายค่าเด็ก